ผลงานหน่อยผลงานหน่อยเดี๋ยวโบนัสไม่ออก ผลงานหน่อยทำผลงานหน่อย เมื่อคืนกูดันผลงานแล้วไฟไหม้ ช่างตัดแหวนไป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 เดี๋ยว
อ่ะครับเดี๋ยวเอากระเป๋าหลบให้ผมหน่อย
จะโดนเนื้อไหม
ไม่โดนไม่โดนผมมีตัวรอง
เราเขามืออาชีพให้เขาดูเข็มเลยนะ
ไปยกศพมา
ฮะ
ไปยกศพมาเพิ่งเสร็จ
เอาไปบอกเขาดิ
เอาข้ามือให้ผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษโทษที่ขอโทษค่ะ ที่หน่อย ถ่ายรูป ว่าผลงานเขาอุตส่าห์มาช่วย
มีน้ำเกลือไหม
ร่วมตันยูเขาไม่มีเหรอ
โอ้จะไม่จะไม่ใช่เครื่องแบบนี้พี่จะเป็นอีก
จะไม่ได้ทันสมัยเหมือนของเธอ
นั่นแหละ พี่เอาน้ำเกลือราดผมนะ ราดที่นี่
อ๋อแค่นี้เขาอันนี้สอนไปแล้วก็ตัดผ่านนี้
อืม
แขนก็ไปเชื่อมใหม่
โหยรอหายเลยเนี่ย
อืมแหวนไม่เตรียม อืม นี่ไงพี่
ออกยัง
พี่ทิพย์ไม่อยู่นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย พี่ทิพย์ไม่อยู่พี่เวลาผ่าตัดไง ก็
โอ้มีรอยแล้วมีรอยแล้ว เงียบ
เขามีอุปกรณ์ของเขาอย่างนี้ด้วย
เออ เงียบ แวบเรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งวง
เอาไม้กดลิ้นแหย่ให้ได้
แต่ไมโครลิมจะเข้าไม่ได้ไงมันเล็ก ทนไม่ไหวเลย
ต้องคืนเงินนะ อ๋อแค่นี้เขาอันนี้สอนไปแล้วก็ตัดผ่านนี้
อืม
แหวนก็ไปเชื่อมใหม่
โหยรอหายเลยเนี่ย
อันนี้เครื่องนี้แพงไหมเนี่ย
หลบกล้องก่อน
ประมาณเก้าพัน
โอ้ยผออยู่เรียกผอมาเลยดีกว่า
เออมาดูที่ว่าใช้วิธีนี้ นี่ไงพี่
ออกยัง
พี่ทิพย์ไม่อยู่เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อพี่ทิพย์ไม่อยู่เหรอคะ
พี่ทิพย์ไม่อยู่พี่เวลา
เงียบ
เขามีอุปกรณ์ของเขางี้ด้วย
เออ เงียบ แวบเรียบร้อย
อ้าว
เนี่ยก็มีที่ทางด้วยเอ็มแล้วก็มีที่ทางเหมือนเราเลย
เหมือนกันเหมือนกับเปลือกเรานั่นแหละ
เรียบร้อยหนึ่งวง
เอาไม้กดลิ้นแหย่ให้ได้
แต่ไมโครลิมจะเข้าไม่ได้ไงมันเล็ก
มันไม่โค้ง
แต่เครื่องตัดเปลือกโค้งแค่ก็น่าจะน่ากลัวนะเพราะมันอันใหญ่ๆ
ดีเลยเขาทำเก่ง
เปียกทองอย่าให้หล่นนะ
เอาไว้
ไปแล้วโอ้ยอดเยี่ยมยอด
อืมจบ